ผม EP 2ครับผม ว้า นี่ครับ มาดูตัวกินน้ำครับผม อยู่ในสระ กินหลายตัวครับแต่ว่าลมแรงครับผมดูทิศทางยากครับผม ลมอย่างแรง กินอยู่ในสระ เห็นทางอยู่ครับ ทางไหน รอดู แม่ดูว่ามันไปทางไหน ข้อดีของการดูตัวก็คือดูไวครับผม ถ้าไม่เห็นวันหลังเราก็มาตามใหม่ได้ นะครับ ไม่ต้องมาดูซ้ำครับผม เผื่อดูว่านี่แหละฝนตกนะครับ เผื่อฝนตกเราก็ไม่ต้องหาตัวยากครับผม โอเคเดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผม อยู่ในทุ่งนา กลางหนอง ไปอีกแล้ว มีอยู่3ทาง4ทางนะแม่แต่ว่าจะเห็นตัวไหมจะเห็นรังไหม โอเคครับผมเดี๋ยวไปลองไปดูกัน ครับผม เดินบุกป่ามาพอดีครับมาเจอครับผม ก็รังใหญ่ๆครับผม แต่เหมือนเขาเอาว่าน้ำไปหรือเปล่าครับผม นะครับแต่ว่าผึ้งก็ลอยอยู่นานครับผม จะลองขึ้นไปครับผม ไปเสี่ยงดูครับว่ามันมีอะไรไหม นะครับ งั้นมาดูผึ้งกันครับผมรังใหญ่จริงครับผม นะครับ อู้ใหญ่ รังใหญ่เลยพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่า มีน้ำมีรังปันใดครับผมต้องขึ้นลองขึ้นไปดูครับ ต้น มะค่าครับผม โอเคครับพี่น้องไปล้อรุ่นกันครับผม ให้ท้ายกับท้ายไม่ถูกนะครับผมลอยเขาเอาว่าน้ำไปแล้วเนาะ นะครับแต่ว่ามันก็เจอว่าน้ำใหม่ นะครับ ไปรอรุ่นกันครับพี่น้อง ขึ้นมาถึงแล้วครับผม โอ้รังใหญ่ครับพี่น้อง เก่าไปหน่อยครับผม ลอยครับเอาน้ำไปกินแล้วก็ใส่น้ำใหม่ครับผม รังใหญ่ๆเลยครับผม อึ๊บ ขอแล้วกันครับผมตัดลงหมดเลยครับ ให้เขาไปทำรังบนอื่นครับผมทำรังที่ใหม่ โอเคตั้งกล้องสักครู่ครับพี่น้อง ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ อึ๊บ นานหน่อยครับผม โอ้กว่าจะตามเจอ เชือก ตัดลังกันครับพี่น้อง จักอยู่แต่มาไร ว่าอยู่ตั้งนานครับน่าจะอยู่ตั้งแต่ดอกมะข่านั่นเลยครับผม เราก็ลอยเข้ามาเอาหัวน้ำไปเลยครับเรา น่าจะ รุ่นดอกมะข่าหรือเปล่าแต่ก็ไม่มาซ้ำครับผม น้ำสองก้อนครับ โอ้ฟานกับทุรักทุเลหน่อยนึง เดี๋ยวไปแต่งข้างล่างแล้วกัน โอ้ รังมันใหญ่ แห่งปาด ต้องไปแต่งเอาครับผม แผ่นใหญ่ๆ อ่ะตัดน้ำก่อนครับพี่น้อง ต้องตัดล่างก่อนครับถ้าน้ำแบบนี้ โอ้น้ำก็มีถนัด จักมีหลายปานใด โอ้กวน มีน้ำอยู่ครับ น้ำสวยๆเลย ครับผม หนึ่งหัว ตรงนี้อีกหนึ่งหัว ตรงไหนที่มีน้ำครับปาดเอา ไม่มี เราปาดก้อนนี้เอา อึ๊บ นี่ครับ หวานหวานฉ่ำๆเลย โอเคครับพี่น้อง ไปหารังใหม่ครับผมเผื่อจะเจออีกครับนะโอเคครับไป ครับผมลงมากินครับนี่ น้ำก็สวยๆอยู่ครับพึ่งก็ตอนแต่เราเอาลง <laughs> นี่ครับ โอ้ มาดูดูครับว่าจะได้จักขวดครับลองชั่งดู น่าจะกะได้อยู่2 โล 2 โลหน่อยๆครับ นาอยู่ประมาณ2 ขวดครับผม นะครับไม่ขึ้นเอาก็ไงครับผมนะไปหากิน โอเคครับผมนะครับก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันครับผมนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนี่ EP 2ปากยังก็ไม่ลดครับผม <laughs> ทำเล่นครับผมนะก็เตือนๆนะครับนะท่านใดที่ชมคลิปนะครับนะหรือว่าอยากลองเอานะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ <laughs> อย่าไปทำเล่นครับผมนะ <laughs> ดีนะครับปิดหมวกทัน <laughs> นะครับปากตัวโอเคครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมลังไปส่งครับผม โอเคครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับไปกดไลค์กด Subscribe ให้แน่นะครับนะผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ